สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเบรนยิมคำคล้องจอง ลูกแมวเดินมามาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ลูกแมวเดินมา ลูกหมาเดินตาม นับ1 2 3 เอ๊ะนั่นลูกไก่ ลูกช้างตัวโต เดินแกว่งหางไป ลูกนกสุขใจ บินไปบินมา เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและพัฒนาสมองนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆครูครีมค่ะ
ครูเก๋ค่ะ วันนี้ครูเก๋กับครูครีมก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้านี้เล
อะไรคะ
ย
สัตว์โลกน่ารักนั่นเองค่ะเด็กๆ
ในสัปดาห์นี้คุณครูเก๋ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่อง
ประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ
เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะไปกัน
ไปกันเลย
สัตว์เลี้ยงของฉัน นั้นมันน่ารัก ใครใครร้องทัก มันร้อง เสียงอะไรนะ มันร้อง เด็กๆคิดว่าเสียงของตัวอะไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย สัตว์เลี้ยงของฉัน นั้นมันน่ารัก ใครใครร้องทักมันร้อง มันร้อง เด็กๆคิดว่ามันคือตัวอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเสียงต่อไปกันเลย
สัตว์เลี้ยงของฉัน นั้นมันน่ารัก ใครใครร้องทัก มันร้อง มันร้อง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงของฉัน นั้นมันน่ารัก ใครใครร้องทัก มันร้อง มันร้อง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ นักเรียนทายเสียงสัตว์ของคุณครูถูกกันไหมเอ่ยแต่คุณครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆของคุณครูเนี่ยเก่งกันทุกๆคนเลย เด็กๆจะต้องทายเสียงสัตว์ถูกกันแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์เลี้ยง ประเภทของสัตว์เลี้ยงก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทนั่นเองค่ะ มีสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งาน มีสัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น มีสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร แต่สัตว์ชนิดไหนจะอยู่ในประเภทอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ประเภทที่ 1 เลี้ยงไว้ใช้งาน สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ควาย ม้า ช้าง เป็นต้น ควายเราก็สามารถนำไปไถนาได้ สัตว์เลี้ยงประเภทที่ 2 เลี้ยงไว้ดูเล่น เช่น แมว สุนัข นก แมวเราก็เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนดูเล่นในยามเหงาค่ะ สัตว์ประเภทที่ 3 เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู ไก่ เป็นต้นจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้สัตว์ไปทั้ง 3 ประเภทแล้ว อย่าลืมจำแนกสัตว์แต่ละประเภทให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันต่อนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า ควายจัดเป็นสัตว์อยู่ในประเภทใดคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ควายจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ ในภาพทั้งสองภาพ สัตว์ชนิดใดจัดอยู่ในประเภทสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้เป็นอาหารคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ หมูนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย